สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแปลกนิดนึงนะครับ แต่ปกติก็ไม่ควรทำตามสักเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าหาทำนะครับ แต่จะทำมันก็ทำได้แหละครับ ก็คือในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเอาตัวละครนะครับ ที่ได้ buff อย่างเดียวนะครับ ได้ buff แบบเยอะมากๆนะครับ ไปสู้นะครับ โดยที่ตัวละครนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ถึงกับ ชนะ เอ้ย ก็คือตัวละครนั้นมันแค่ไม่ชนะทางธาตุแต่ว่ามันได้ buff เยอะแล้วก็เก่งนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ ทังนะครับ เป็นทังที่เป็นได้รับไฮบริดไซยาก็ฟิวเจอร์นะครับ ได้ buff แค่2อย่างนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าใครที่จะทำ quest สีเหลืองนะครับ ก็คุ้มอยู่นะ มันจะมี quest ให้ใช้ตัวละครสีเหลืองในการสู้นั่นแหละนะครับ นั่นแหละครับ คือส่วนที่คุ้มนะ แล้วเขาก็กดไปด้วยนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมเอาตัวนี้มาผมก็รับเท้าให้เขานะ เทคนิคการที่จะใช้ตัวนี้ก็ง่ายๆครับ รับเท้าไปเลยครับ อย่าให้เพื่อนรับบ่อยๆนะ เอ้ยเขาไม่นิ่งด้วยนะครับ นี่เขาจริงจังเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเจอคนแปลกแปลกไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะไปต่อยกับมันต่อเลยนะครับ อันนี้นะครับ Final Blast นะครับ เต็มหน้าเลยนะครับ เลือดหายไปเยอะเลยนะครับ แล้วเราก็ต้องกดการ์ดเขียวกันอีกรอบนึงเพื่อฮิวนะครับ ฮิวซะจะเป็นอมตะไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งทางตัวนี้นะครับ มันมีจุดเด่นตรงที่ ultimate นะครับ ตอนที่กดแล้วจะ buff จะล้าง buff อัปเกรดของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเลยนะครับ นั่นเลยนะครับ คือสิ่งที่สำคัญนะครับ แต่เพื่อนได้ทำการ Rising Rush ไว้ก่อนแล้วนะครับ ผมเลยอดโชว์ damage พอๆกับทังเลยนะครับ พอๆกับทังเขียวนะครับ เป็นตัวที่โคตรจะบ้าบอเลยก็ว่าได้นะครับ แบบแค่ได้ buff ไม่ต้องชนะทางก็สามารถทำได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อัดไปนะครับ คือผมเคยลองมาแล้วรอบนึงก่อนนะครับ มันก็ได้ประมาณ 20 ล้านนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะแนะนำให้ทำนะครับ เนื่องจากเวลาบอส Rising Rush มานี่เราโดนหนักนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว ทั้งนี่ก็ตีแรงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะดีกว่าตัวนี้ทั้งด้านการรับ damage อย่างที่ผมบอกไป ส่วนข้อเสียของตัวทั้งนะครับ ทั้งเขียวตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามามีข้อเสียเพียงอย่างเดียวนะครับ คือมันฮิวเลือดได้ไม่เท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันแค่การ์ดเขียวก็ฮิวไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทั้ง เด็กตัวที่ผมแนะนำในเทคนิคการสู้ไปนะครับ มันมีข้อเสียตรงที่มันจะฮิวเลือดได้แค่ตอนกดใช้ main ability สำหรับตอนที่แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนนี้เขาจริงจังหรือจริงโจ้กันแน่นะครับ คือตัวนั้นมันไม่ได้ buff ด้วยนะครับ แถมมันก็ไม่ได้ดีมากกว่าตัวสีเขียวที่ ต่อให้ตัวเขียวตัว SP ที่มันไม่ได้ buff หรือพวกตัว sparking ต่างๆไม่ได้ buff นะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะดีกว่าตัวนั้นนะ ผมเคยลองใช้ไหมก็เคยลองใช้อยู่นะครับ มัน เหมือนจะเก่งทางด้านการใช้ Strike Attack นะครับ Final Blast ไปนะครับ เริ่มมาก็ Final Blast ไปเลยนะครับ แล้วเราก็กดอันนี้เพื่อเรียกเท้าบอสนะครับ และเราก็โดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากทำการเรียกเท้า โอเคนะครับงั้นเราก็พุ่งเข้าไปต่อยมันเลยนะครับ เอาจริงๆควรเน้นเอามาฮิวเลือดมากกว่านะครับ สำหรับการ์ดเขียวของตัวทังนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่คุ้มนะครับ โอเคนะครับ กด Rising Rush นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น Rising Rush ที่รุนแรงมากนะครับ เพราะว่าทั้งของผมนะครับ ล้าง buff อัปเกรดของบอสแล้วนะครับ และทั้งตัวนี้นะครับ ก็เป็นทั้งที่ได้ buff สูงสุดของรอบนี้ด้วยนะครับ มันจะตีรุนแรงมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ของรอบนี้เลยนะครับ 26 ล้านเกือบ 30 ล้านไปนะครับ เป็นอะไรที่เวอร์สุดๆนะครับ เป็นไปได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าตัวนี้เอาทำ damage ได้ดีนะ มันจะโกงไปไหนก็ไม่รู้แล้วครับ ลากว่าอัปเกรดได้นะครับ ถ้าบอสเป็นธาตุม่วงนี่ผมบอกเลยว่าบอสเละนะครับ แต่ ถ้าใครอยากจะใช้บิวมากกว่าก็ใช้ไปนะครับ คือถ้าใช้บิวมันจะ เป็นการเหมือนเราแค่ฮิวเลือดไม่ได้นะครับ แต่จะได้รับ damage น้อยลงนะครับ ส่วนตัวนี้จะได้รับ damage หนักเลยนะครับ ผมว่าคนนี้เขาไม่กดนะ เชื่อผม นั่นไงเขาไม่กดนะครับ ก็อย่างนี้นะครับสำหรับใครที่พยายามจะทำ quest ไอ้ quest ที่มันมีให้เก็บสีเหลืองนะครับ เป็น quest สีเหลืองนะ ให้เราใช้ตัวละครสีเหลืองชนะศัตรูนะครับ ถ้าคนทั่วไปก็คงมีมาเม้นด่าผมว่าใช้ทำดวงอะไรนะครับนะ เพราะว่ามันไม่นี่นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องปกตินะสำหรับใครที่จะใช้แบบนี้นะครับ ก็อย่า ปกติก็อย่าไปใช้มันเลยนะครับ เพราะว่าการชนะทางธาตุเนี่ยมันจะช่วยลด damage ที่ได้รับ แล้วก็เพิ่ม damage ที่ทำใส่ได้นะครับ เราเจอแดงนะครับ เราก็กดไปนะครับ สำหรับใครที่อยากจะจัดการกับพวกเกรียนนะครับ โดยที่เขามาเล่นนะ เราก็จะทำการ AFK ปล่อยเขาไปนะครับ หลังจากเริ่มเกมมาแล้วเท่านั้นนะครับ เราอาจจะหลบบอสอย่างเดียวก็ได้นะครับ พยายามเข้าเพื่อน เอื้อ พยายามเข้าเพื่อน ถ้าเขามีกระจิตกระใจจะสู้อยู่จริงๆ เราก็ค่อยช่วยเขานะครับ หลังจากที่เขาตายแล้วเขาไม่ออกนะครับ มีแปลงร่างเป็นโกลเด้นฟีดด้วยนะครับ แล้วก็หลบได้นะครับ เหมือนเขาจะมีกระจิตกระใจจะสู้อยู่บ้างนะครับ แล้วหนึ่งหนึ่งกันมันจะสู้ได้ไหมก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับทังกับโกฮังนะครับ อันนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูการไลฟ์ซิกลัสของวอสกันนะครับ ว่ามันจะรุนแรงสักแค่ไหนนะครับ นี่นะครับคือความเสี่ยงนะครับที่ ต้องเตรียมรับมือนะครับ 900,000 เกือบล้านหนึ่งเลยนะครับ ใช่แล้วบัฟอัปเกรดของบอสไปก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ทำการฮิวเลือดมานะครับ และเลือดเราก็จะหายไป นะครับ อย่างรวดเร็ว อุตส่าห์ฮิวมาเราก็จะเลือดไหลเป็นน้ำอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนที่มันมาตายแบบตายไปแล้วก็ไม่ ฮิวให้เรานะครับ มันก็จะทำยุ่งยากหน่อยนะ มันเหมือนเราเอาตัวเองมาเล่นจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ใครจะกดคู่กับพวก คนที่มันมาเกรียนจริงๆก็คิดได้ดีนะครับ แต่สำหรับผมคือมันก็มีข้อดีอยู่บ้างนะครับ ก็คือการที่เราจะได้ลองตัวละครนะครับ ว่ามันจะใช้1-1กันได้ดีแค่ไหนนะครับ ตอนเกรียนครูเด็กผมก็เคยลองนะครับ มันก็จัดว่า1-1กับบอสได้นะครับสำหรับให้เราชนะนะครับ ส่วนตอนสวิปนี้นะครับ มันจะคุ้มกับฝ่ายเราในเฉพาะช่วงที่บอสมันยังมีเกาะอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราเจอพวกเกรียนแบบนี้นะครับ เราก็จะเสียเวลามากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกดมันเลยนะครับ นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันคือการทดลองนะครับ เราก็ทำการทดลองไปให้รู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ถ้าเราเจอเกรียนแบบนี้นะครับ เราก็ Rising Rush ไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ดู damage เอาละกันนะครับ damage ที่ทำได้ก็คือประมาณ5ล้านนะครับ เหลือตัวคนเดียว damage ก็จะเบาลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม่เจ๋งมากจริงๆก็ไม่ต้องไปทำขนาดนี้นะครับ สู้แบบนี้แทบไม่มีทางชนะเลยนะครับ เดี๋ยวนะทำไมเลือดผมลดน้อยขนาดนั้นกันเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับ อ้าว รอดด้วยนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าความสามารถของทางเขานะครับ เฉพาะตอนที่กดการ์ดเขียวแล้วเลือดเหลือน้อยจะได้รับ ประมาณว่าพลังป้องกันเพิ่มนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เพราะผมไม่ได้อ่านนะ ถ้าใครอยากรู้กลับไปดูที่ของคลิปของพี่บอยสติลเอาก็ได้นะครับ เราก็ฮิวเลือดเรียบร้อยนะครับ แล้วเลือดเราก็ลดไหลเป็นน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แหละครับคือความโหดของทางนะครับ แต่ดูเวลาด้วยนะครับ ว่ามันเสียไปเท่าไหร่แล้วนะครับ โคตรจะไม่คุ้มเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าสำหรับใครนะครับ ที่แค่จะมาเก็บ ของรางวัลโดยที่ไม่ต้องเปลืองตั๋วนะครับ ก็ให้ใช้วิธีนี้เอานะครับ อันนี้ แต่มันจะเปลืองเวลาอย่างที่ผมได้ทำไปนะครับ ประมาณ 5-6 นาทีเลยนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะตัดจบคลิปนี้ไปนะครับ เป็นสาระสำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ของคลิปนี้สำคัญยิ่งกว่าไอ้ที่ผมทำก่อนหน้านี้อีกนะครับ ใน Exchange นะครับ มันจะมี ในร้านค้านะครับ มันจะมีอันนี้นะครับ เป็นรีไซเคิลนะครับ ซึ่งเราสามารถแลกของต่างๆได้นะครับ อันนี้ผมก็มี9อันก็แลกไปนะครับ อันนี้ผมมี9อันอีกก็แลกไปนะ ทำไมมี9อันอีกแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้นับมาก่อนนะ อันนี้ก็มีแค่อันเดียวนะครับ เราก็แลกไปแล้วเราก็จะได้ Energy มาใช้นะครับ ส่วนพวกล่างๆอันนี้ก็เป็นไคโซนี่ผมไม่แลกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แลกนะครับ เพราะว่า ผมใช้ตัว skip มากกว่านะครับ แล้วเราก็มาถึงอาถรรพ์แล้วนะครับ ถ้าใครที่ได้ดูโพสต์บน Facebook นะครับ จะรู้ว่าถ้าเราแลกเยอะนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะ error code ใส่เราแล้วเราก็ต้องโหลดเข้าเกมใหม่นะครับ เป็นอะไรที่น่าเจ็บใจสำหรับผมมากเลยนะครับ โทรศัพท์ผมมันก็แบบเป็นรุ่นละเป็นรุ่นแบบ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เป็นพวกรุ่นใหม่นะครับ แล้วมันจะต้องมาโหลดใหม่เพียงแค่แลกเยอะไปนะครับ เป็นอะไรที่น่าเจ็บใจมากอยู่นะครับ และมันก็จะค้างอยู่ตรง 100% ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราค้างอยู่ตรง 100% เราก็มีเพียงวิธีเดียวนะครับ ก็คือการกดออกแล้วก็ ลบหน้า แล้วก็ทำการปิดเกมไปนะครับ แล้วต้องเปิดใหม่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สำหรับเครื่องผมก็ปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดเกมนะครับ โอเคนะครับ เราก็ต้องมารอโหลดเกมกันใหม่นะครับ ก็ยังดีที่เน็ตบ้านผมพอจะมีความแรงอยู่ระดับหนึ่งนะ
Dragon Ball Legends. What do you say? Let's give it a shot.
แล้วเราก็จะมาดูใหม่นะครับ ว่ามันจะค้างไหมนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ค้างแบบที่ผมได้บอกไปนะ ครั้งแรกนั่นเลยนะครับ ก็ นั่นแหละนะ แย่อยู่นะครับ แล้วเราจะแลกได้ถึงเท่าไหร่มันถึงจะไม่เด้งเราออก ผมก็ บอกได้เลยว่ามันก็ไม่แน่ใจ มันเป็นอะไรที่ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยผมมี 2,000 กว่านะครับ แรกทีโดนเด้งออกมาเลยนะ ซึ่งเท่าที่ผมเคยลองนะครับ น่าจะต้องแลกประมาณ ไม่ถึง100นะครับ อ้าว โอเคนะครับ มันก็เด้งอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วนี้ก็น่าจะเป็นบั๊กที่ไม่มีทางแก้ได้นะครับ ซึ่งในตอนโหลดเข้ามันก็จะเป็นที่ 100% นะครับ แล้วก็เข้ามาอย่างรวดเร็ว อ้าว ไม่บั๊กนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ สำหรับในส่วนนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องนึงอยากจะบอกนะครับ คือผม ซื้อเป็นตัวหุ่นผลิตโคโนคริสตัลไว้นะครับ ไม่รู้ว่ามันรับให้อัตโนมัติหรือเปล่านะครับ แล้วมันก็หายไปนะครับ ทั้งที่ผมยังรับไม่ครบนะ ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันนับว่าผม รับไปให้ ก็คือมันรับให้ผมวันละ40เลยหรือเปล่านะครับ ส่วนด่านนี้นะครับ นี่เป็นด่านที่จะแจก3อันนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใส่ ทีเดียว3สำหรับอันที่มันตัวละครที่มันบวกสูงสุดนะครับ ของ3อย่างนะครับ ไปเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวละคร เป็นดังนี้นะครับ นี่นะ พวกนี้เลยนะครับ ทั้ง 6 ตัวนี้นะครับ คือบวกสูงสุดแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการกดเล่นเอานะครับ เพราะมันใช้ตัว skip ไม่ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังเหลือ quest อยู่นะครับ ก็ให้กดเอาตัวละครที่เราต้องใช้ในการทำ quest ไปนะครับ ผมเหลือสีแดงกับฟ้านะครับ ในการทำ quest นะ แล้วก็ทำการใช้2ตัวนี้ไปสู้นะครับ โอเคนะครับ แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้บวก8นะครับสำหรับทุกอันนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ว่าแลกอันไหนถึงจะดีนะครับ ผมบอกง่ายๆเลยนะครับว่าแลกโซล3อันนี้นะครับ คือดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายสะสมหรือสายสุ่มกาชานะครับ แลกอัน2อันนี้นะครับ หรือไม่ก็เป็นอันมันจะมีเป็นบัตรกาชานะครับของแพ็ค2อยู่นะครับ ซึ่งผมแลกไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะเอาไปสุ่มกาชา อันนี้เป็นกาชาฟรีนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับ เป็นการันตีด้วยนะครับ1ตัวมั้งนะ ก็เป็นกาชาแพ็ค2นะครับ ของแพ็คอันนี้นะครับ เอาถ้าเราสุ่มได้มาแล้วมันก็จะมีตัวละครที่ได้ buff ไปเก็บเหรียญนั้นเพิ่มอีกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มันคืออันนี้นะ อันนี้เป็นของเพิ่มโอกาสได้รับ SP นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับ หรือใครอยากจะติดตามผมก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ หรือใครอยากจะแบ่งปันความคิดเห็นดีๆ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ